5 ที่จะผลักดันจังหวัดเชียงใหม่ เมืองชาและกา15 ตามนโยบายของรัฐ โดยมุ่งเน้นใน 5 ส่วนสำคัญ ลงทุนและการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ตามนโยบายของรัฐบาล
ของประเทศไทยเราเป็นอย่างมากค่ะ และสำหรับในปีนี้นะคะ จะมีความน่าสนใจยังไงบ้างนั้นนะคะ
เป็นที่ทราบกันดีแล้วนะคะว่าทางภาคเหนือของเราเนี่ยเป็นแหล่งหรือว่าเป็นสถานที่ที่ปลูกทั้งชากาแฟที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย แล้วก็การันตีด้วยรางวัล ผลิตภัณฑ์ชาและ
ของผู้อำนวยการสายงานพัฒนาและนวัตกรรมสำนักงานส่งเสริม การจัดประชุมและนิทรรศการคุณอุ้มวงบุตรอุตสาหกรรมจังหวัดเชียงใหม่ คุณจักรินทร์ วังวิวัฒน์ ท่าน ประจนปัสกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่
ค่ะขอ3 2 1 ค่ะ 2022 นะคะ ซึ่งเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของทางภาคเชียงใหม่ค่ะ สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชน